ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้มาถึงแล้วเด้อกกอก <laughs> กกอกคิดมาฮอดแล้วเด้อ <laughs> ชิดมาฮอดแล้วเด้อกกอก <laughs> ว่าประจำวันไทยข่อยบ่ วายเจ้าบ่เหงาจังหน่อยนี่บ่ บ่เหงาเล่นบ่ โอ้สบายหู ว่าท่านเหรอ
ว่าไข่ขึ้นนะน่าจะไปหลาย ๆ วัน
วาย เดี๋ยวเราไปดู แม่ยัง โอ้ว่าท่านเถอะ ฮะ <laughs> ก็แล้วแต่ ไป ผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ ไปเบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง ฮะ ตะข่ายเหรอ มีปลาด้วยเหรอ พวกเจ้าเฮ็ดหยังพวกเจ้าเฮ็ดหยัง ว้าว <laughs> อู้พระอาทิตย์กำลังตกดิน <laughs> เฮ้ยเขาเจ้าเลี้ยงวัวเขาเจ้าเลี้ยงวัวตอนน่ะ ไปคนเลี้ยงวัวบ้านมันเป็นหยังปฏิวะ <laughs> เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน ไม่หยังแม่ ฮะ โอ้ยเนาะมันสิท่านเขาเจ้าบ่ล่ะแม่โดดเลยแม่โดดโดด โดดแม่โดด แม่โดดเลย ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็น เว้าเล่นซื่อๆจะโดดอีหลี <laughs> ข่อยเว้าหยอก จะโดดอีหลีบ่
แลกมือแลกมือจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้หยังจะให้หยัง
โอ้ยไม่สิได้อยู่บ่โดนบ่ดีเอ้้ย
โอ ยท่านเขาเจ้าบ่นอบัดนี้เนาะแม่เอ้ย
อีแม่ก็แซมเว้ย
นานมาดูลีลาการ
อีแม่กระแซม
จับ
จับปลาของแม่คำสายนะคะ
ป้าดาส่วนมากปลาอะไรน่ะ ปลาไม่มีเลยบ่
กุ้งฝอยกุ้งฝอย กุ้งฝอยกุ้งฝอย
กดก่อนนะคะ ดูยายคำใสนะคะทีนี้
เอาปลาไม่มีเลยบ่
นี่กุ้งกุ้ง
หมู
ปลาหมดแล้ว
เอา
ว่ายถามหาอีหยังเขาเอาเบิดแล้ว
แม่ โดดอีหลีติแม่
โดด
โอ้ย
วิ่งลงบ่อเลย
เว้าหยอกก็ซื้อแม่โดดอีหลีวะนี่แม่
อ่ากุ้งอย่างเยอะเลยนะคะ
อันนี้อันนี้ก็มัน ปลาขอนสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อันนี้ปลาขอน
ปลาขอนปลาขอนน้ำ
อันนี้อันนี้น้ำปลาขอนเด้อเพิ่นกับมาหาเอาสอนกุ้งสอนปลาไปท่านละครับผม งามบรรยากาศนะครับบรรยากาศสวยงามตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับผม อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นไผ่ ที่มีใครคนหนึ่งเขาบอกว่าลุงตัดนะครับผมแต่ที่จริงแล้วก็คือ ไม่ได้ตัดนะครับอ่าก็แค่แต่งกิ่งนะครับตอนนี้ก็ต้นไผ่ก็กำลังสวยนะครับผมเนาะ <laughs> นะครับผม นี่ครับ อันนี้ด้านหลังที่ ที่มีในหน้าสื่อหน้าข่าวต่างๆ ที่บอกว่าลุงตัดนะครับผมก็ก็ยังสวยงามยิ่งจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นะครับ ทั้งต้นไม้ทั้งต้นกอไผ่นะครับผมเนาะ นี่ครับผมเป็นบรรยากาศยามแลงพอมาถึงก็มีก็มีอะไรให้แกล้งชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับผมอย่างแม่คำใสมาก็บอกให้กระโดดก็กระโดดจริงๆนะครับ
ปูก็เอาไปเลี้ยงเนาะ
ไม่ยังแม่
ปูก็สิเอา
โอ้ครับผม
เอาเมดนั่นล่ะ
อันนี้ครับผมก็
ลงมานี่เอา
<laughs> เอาค้อนใส่สวิงนะมาแม่
แมน
<laughs>
โอ้ย
นะครับผมก็บรรยากาศสนุกสนานนะครับผมเนาะ นี่ครับผมพอมาหอดกับไม่คลิปให้เบิ้งรถแหละครับผมกวนชาวบ้านเขาเจ้าครับ อันนี้ปลานี่พวกเจ้าไปปล่อยมันบ่ เอาไปปล่อยบ่ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจตรงกันเนาะ เออ
เดินไปเดินมาทั้งห่วงอ่านเม้นของ เอฟ ซี ด้วยฮะ แล้วก็
อืมเขาเจ้ามาเอาไปปล่อยเด้อครับป่าเด้อ เดี๋ยวค่อยดังไฟถ่าเด้อ
ห้วยห้วยห้วย
ฮะเอาไปปล่อยบ่แม่นบ่แม่ <laughs> เอาไปปล่อยค่อยดังไฟถ่าเด้อค่ะเด้อ <laughs>
นภาพรสวัสดีครับนะตรงนู้นถ้าไปไม่ได้นะเลอะมากฮะ รองเท้าผ้าใบผมตกกระปรกหมดแล้วเนี่ย
นะครับผมอ๋อนะครับผมมาเบิ่งป่านะครับมาเบิ่งป่านะครับผม มาดูป่าแล้วก็ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเด้อครับ เด้อ นี่ครับบรรยากาศดีดีนะครับผมท้องไร่ท้องนานะครับ นี่คือบ้านกกอก ค่อยเออ ค่อยมาถึงแล้วบ้านกกอกนะเด้อเข้าใจบ่นะครับผม <laughs> ค่อยมาถึงแล้วเด้อบ้านกกอกเด้อ มากับมากวนเขาเจ้าเลยครับเขาเจ้าจับป่า เขาเจ้าจับป่าไปปล่อยตอนนี้ข่อยก็สิดังไฟถาเลยบัด <laughs> ตาตาเขาเจ้าจับป่าไปปล่อยเขาดังไฟถาตาตา เขาเจ้าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าจะจับป่าไปปล่อยเขาดังไฟถาซะเป็นหยังล่ะตา อันนี้อู้ผู้ใดอู้ โอ้มาหานอนเว้นอยู่แถวนี้เนาะ อันอันถามแน่อันอยู่เฮือนเฮ็ดอีหยังก่อ <laughs> บกมือบายบายบกมือบายบายอ๋อบ่ได้เห็นหยังกันบ่ ไปไสเดี๋ยวนี้นะ โอ้ นะครับอันนี้ก็เนาะ ก็มัน เป็นบรรยากาศบรรยากาศเอ้าแล้วใครเอา ไฟมาใส่ตรงนี้มันก็ไม่ได้โอ้โหมันไม่ได้ feel จะเอามาไฟมาใส่ทำไมเนี่ย อุ้ย ผู้ใดบอกให้เอาไฟมาใส่นี่ บรรยากาศมันบ่อย อุ้ยไฟอยู่ไกลๆกับบอดิ เบิงเบิงเบิงเขาเจ้าพากันเฮ็ดนะครับอ่านี่ก็เป็นองค์ปู่นะครับผมเนี่ยเอาไฟมาใส่ทำไมเนี่ยดูดิ เวลามาทำเรื่องกองไฟตรงนี้บรรยากาศมันไม่ได้ ไฟมาใส่บรรยากาศมันไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าใส่ไฟ เราอย่าใส่ไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรื้อต้องต้องถอนแล้วเอาไปไว้รอบบ้านไปเลยตรงนี้ไม่ต้องใส่ เนาะ อืม <laughs> มันก็สิสว่างครับบรรยากาศมันบ่ได้ มันบ่ได้บรรยากาศมารอบกองไฟเนาะ โอ้เฮ็ดอีหยังก็ได้เนาะบ่ปรึกษาหารือกันเลย <laughs> นะครับโอ้ยหน่อยครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับผม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาของเรานะครับผมโอ้ยบรรยากาศดีเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยชิก็จะขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็ไปกวนชาวบ้านชาวช่องเขามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงนะครับมาถึงบ้านกกอกนะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้ก็ ลุง ลุงยังมาไม่ถึง <laughs> ไม่หยังยูทูบเปิดจังไดบ่เตรียมการให้มันพร้อม
แบตมันเบิดแบตมันเบิด
แบบนั้นเบิด <laughs> ตรงนี้มันแห้งมือวาดมือวาดมือก่อนผมเห็นปลาคอน้อยอันนี้แหละพ่อ มันมันบ่มีน้ำไม่ได้ตามันสิมีแตะอยู่บางนี้นะมันหัวหวานเข้าง่ายเนี่ย นะครับอันนี้ก็นะครับมาถึงแล้วกกอกนะครับกกอกบ้านเฮานะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับผมผลิตภัณฑ์ ที พี Skin อ่า ลูทินแซดบายมั่งมีอ่าลีอากาแฟกกอกแล้วก็มาดิพีทนะครับผมเนาะก็ทุกๆผลิตภัณฑ์ก็ฝากไว้ทุกคนนะครับผมต้องการจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไหนนะครับทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ท่านสั่งซื้อนะครับผมเนาะก็ลุงก็ทำให้ลุงมีรายได้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากฝากไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ